คณะกรรมการนักเรียนโรงเรียน NavamindarajudisIsan ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีสมาชิกจำนวน ยี่สิบ คน ดังนี้ หนึ่ง นายอุดมศักดิ์บุตรการ ตำแหน่งประธานสภานักเรียน สอง นางสาวมลิวรรณพันธะ ตำแหน่งรองประธานสภานักเรียน สาม นางสาวปรางปรียา ผลศรีหา ตำแหน่งรองประธานกรรมการ สี่ นางสาวยุพรัตน์ สาแก้ว ตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ ห้า นางสาวรุ่งอรุณ บุญสุข ตำแหน่งกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ หก นางสาวอาทิตยา เคล้าทอง ตำแหน่งกรรมการฝ่ายวิชาการ เจ็ด นางสาวนิพาพร ปัตสาลี ตำแหน่งกรรมการฝ่ายวิชาการ แปด นางสาวพันนิพา สุวรรณศรี ตำแหน่งกรรมการฝ่ายแผนงาน เก้า นางสาวออนอุมา อ่อนมิ่ง ตำแหน่งกรรมการฝ่ายแผนงาน สิบ นางสาวมินตรา มงคลสุภา ตำแหน่งกรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ สิบเอ็ด นางสาวมณีรัตน์ คำพิลา ตำแหน่งกรรมการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ สิบสอง นายฉัตรมงคล ชัยรัตน์ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายสวัสดิการและงานเรารักนวมินทร์ สิบสาม นายสมบูรณ์โชค ชัยบุญทัน ตำแหน่งกรรมการฝ่ายสวัสดิการและงานเรารักนวมินทร์ สิบสี่ นางสาวชาลิสา บางทราย ตำแหน่งกรรมการฝ่ายสวัสดิการและงานเรารักนวมินทร์ สิบห้า นางสาวทิติยาทองมาก ตำแหน่งกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ สิบหก นายสุเมธ เลิศวงพงศ์ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ สิบเจ็ด นางสาวสุภัตราคำพิลา ตำแหน่ง กรรมการฝ่ายเหรัญญิก สิบแปด เด็กหญิงจุฑารัตน์สิงห์สอน ตำแหน่ง กรรมการสนับสนุนกิจกรรม สิบเก้า เด็กชายเพลียว พันพรหม ตำแหน่ง กรรมการสนับสนุนกิจกรรม ยี่สิบ เด็กหญิงณัฐมน สุวรรณศรี ตำแหน่ง กรรมการฝ่ายปฏิคม ผลการดำเนินงานของคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีดังนี้ หนึ่ง โครงการเปิดบ้านรับน้อง เป็นโครงการที่สร้างความรักความอบอุ่น และความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่กับน้อง โดยเฉพาะนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสี่ ซึ่งเป็นนักเรียนใหม่ จะได้รู้จักรักศักดิ์ศรี กฎ ระเบียบ และวัฒนธรรมของโรงเรียน NavamindarajudisIsan สอง โครงการกิจกรรม ห้าสอ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนมีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด สวยงาม ทั้งการจัดห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ห้องสำนักงาน ตลอดจนสภาพแวดล้อมภายนอก เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ชุมชน ทางคณะกรรมการนักเรียนได้มีการจัดทำเกณฑ์การประเมิน และได้มีการประเมินทุกวัน ซึ่งจะมีการปักธงเป็นสัญลักษณ์ สาม โครงการลูกนวมินทร์ก้าวไกลสู่อาเซียน เป็นโครงการเพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยจะมีการฝึกพูดภาษาในกลุ่มอาเซียนวันละคำ เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเรียนและการประกอบอาชีพ สี่ โครงการรักศักดิ์ศรี มารยาทดี ลูกนวมินทร์ เป็นโครงการที่เน้นให้นักเรียนมีระเบียบวินัยในตนเอง รู้จักเคารพกฎระเบียบของสังคมและส่วนรวม ฝึกให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่และบทบาทของตนเอง โดยจะมีพี่ๆคณะกรรมการนักเรียนตรวจความเรียบร้อยในช่วงเช้าหลังพิธีหน้าเสาธง ห้า โครงการการแข่งขันกีฬาสีภายใน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้นักเรียนได้มีความตระหนักถึงความสำคัญของการเล่นกีฬา การทำงานเป็นทีม เป็นผู้มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้รักสามัคคี และห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งมีการจัดการแข่งขันหลายประเภท เช่น ฟุตบอล เซปักตะกร้อ เปตอง บาสเกตบอล วอลเลย์บอล กรีฑา เป็นต้นนอกจากนี้ทางคณะกรรมการนักเรียนยังเป็นผู้ดำเนินการหรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆร่วมกับทางโรงเรียน เช่น การประกอบพิธีหน้าเสาธง พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหกพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกและได้ร่วมกิจกรรมต่างๆจากหน่วยงานภายนอก เช่น โครงการค่ายเยาวชนเพื่อการเป็นเจ้าบ้านที่ดีจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จัดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหาร โครงการสร้างจิตสำนึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดโดยหน่วยตำรวจสันติบาลจังหวัดมุกดาหาร กองบัญชาการตำรวจสันติบาลโครงการฝึกอบรมความรู้กฎหมายเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว สิทธิประโยชน์ด้านเอดส์ และกฎหมายที่วัยรุ่นควรรู้ ซึ่งจัดโดยสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนจังหวัดมุกดาหาร และสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร โครงการภาษาและวัฒนธรรมเวียดนาม ณ อุทยานแห่งชาติภูพาน จังหวัดสกลนคร และโครงการอบรมเยาวชนเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดโดยเทศบาลเมืองมุกดาหาร การดำเนินงานทั้งหมดนี้สำเร็จได้เกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจ สามัคคี ของพวกเรา เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ อุทิศทั้งแรงกาย แรงใจ สรรพกำลังทั้งหมดเพื่อส่วนรวม ขอขอบคุณทางคณะผู้บริหาร คุณครู เพื่อนพี่น้อง ชาวนวมินทราชูทิศอีสานทุกคน และสัญญาว่า พวกเราจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด สมกับการเป็นผู้นำนักเรียน กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ NavamindarajudisIsan ห้าภูมิภาค